Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ Selamat jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Selamat tinggal ลาก่อน Selamat datang ยินดีต้อนรับ Selamat tidur ขอนอนหลับฝันดี Selamat berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Selamat Hari Raya สุขสันต์วันรายา
Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ Selamat jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Selamat tinggal ลาก่อน Selamat datang ยินดีต้อนรับ Selamat tidur Mimpi indah ขอให้นอนหลับฝัน Selamat berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Selamat Hari Raya สุขสันต์วันฮารีรายา
หนูชื่อเด็กหญิงวรพันธ์ จิโด มาจากชั้น ป.4/2 หนูจะมาอ่านวิชามลายู Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ Selamat jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Selamat tinggal ลาก่อน Selamat datang ยินดีต้อนรับ Selamat tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Selamat berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Selamat Hari Raya สุขสันต์วันฮารีรายา
Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนเที่ยง Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam สวัสดีตอนกลางคืน Selamat datang ยินดีต้อนรับ Selamat tahun baru สวัสดีปีใหม่ Hari Raya สุขสันต์วันรายา Pengantin baru สุขสันต์วันวิวาห์ Sejahtera ขอให้มีสวัสดิภาพ มีความสันติ
ผมชื่อเด็กชายสวาลาเต้ ป.4/2 วันนี้จะมาท่องวิชาภาษามลายู Pagi สวัสดีตอนเช้า Tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Petang สวัสดีตอนบ่าย Malam ราตรีสวัสดิ์ Jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Tinggal ลาก่อน Datang datang ยินดีต้อนรับ Tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Hari Raya สุขสันต์วันฮารีรายา
Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ Selamat jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Selamat tinggal ลาก่อน Selamat datang ยินดีต้อนรับ Selamat tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Selamat berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Selamat Hari Raya สุขสันต์วันรายา Selamat Pengantin Baru สุขสันต์วันวิวาห์ Selamat sejahtera ขอให้มีสวัสดิภาพ มีความสันติ
Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Malam ราตรีสวัสดิ์ Jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Tinggal ลาก่อน Datang ยินดีต้อนรับ Hari Raya สุขสันต์วันฮารีรายา Pengantin baru สุขสันต์วันวิวาห์
Pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat malam สวัสดีตอนกลางคืน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Selamat Hari Raya สุขสันต์วันฮารีรายา Selamat datang ยินดีต้อนรับ Selamat jalan ขอให้เดินทางสวัสดิภาพ Selamat tahun baru Selamat tinggal ลาก่อน
หนูชื่อเด็กหญิงฮัสวานี ปานดิน อยู่ ป.4/2 Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ Selamat jalan ขอให้เดินทางสวัสดิภาพ Selamat tinggal ลาก่อน Selamat datang ยินดีต้อนรับ Selamat tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Selamat berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Selamat Hari Raya สุขสันต์วันฮารีรายา
Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า 2 Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน 3 Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย 4 Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ 5 Selamat jalan ขอให้เดินทางอย่างสวัสดิภาพ 6 Selamat tinggal ลาก่อน 7 Selamat datang ยินดีต้อนรับ 8 Selamat tidur ขอให้นอนหลับฝันดี 9 Selamat berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ 10 Selamat Hari Raya สุขสันต์วันรายา
Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam
ราตรีสวัสดิ์ Selamat jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Selamat tinggal ลาก่อน Selamat datang ยินดีต้อนรับ Selamat tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Selamat berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Selamat Raya Selamat Hari Raya สุขสันต์วันรายา
หนูชื่อเด็กหญิงนิสริน อารามดี อยู่ชั้นป.4/2 Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari Selamat tengah hari สวัสดีกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ Jalan ขอให้เดินทางด้วยประสิทธิภาพ สวัสดิภาพ Tinggal ลาก่อน Datang ยินดีต้อนรับ Tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Berjalan berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Hari Raya สุขสันต์วันรายา
ผมจะมาท่องวิชามาลายู ข้อความการทักทาย 1 Pagi สวัสดีตอนเช้า 2 Tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน 3 Petang สวัสดีตอนบ่าย 4 Malam สวัสดีราตรีสวัสดิ์ Jalan เดินทางโดยสวัสดิภาพ Tinggal ลาก่อน Datang ยินดีต้อนรับ
Tidur ขอให้ฝันดี
Tidur ขอให้ฝันดี Berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Hari Raya สุขสันต์วันฮารีรายา
Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนเที่ยง Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam สวัสดีตอนกลางคืน Selamat datang สวัสดี ยินดีต้อนรับ Selamat tahun baru สวัสดีปีใหม่ Selamat Hari Raya สวัสดีวันฮารีรายอ Selamat petang เนนมาวู สุขสันต์วันวิวาห์ Selamat berjumpa สวัสดี ยินดีได้เจอกัน Selamat berkenalan ยินดีที่ได้รู้จัก
Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ Selamat datang ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Tinggal ลาก่อน Datang ยินดีต้อนรับ Tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Hari Raya สุขสันต์วันฮารีรายา
Pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Malam ราตรีสวัสดิ์ Jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Tinggal ลาก่อน Datang ยินดีต้อนรับ Tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Hari Raya สุขสันต์วันฮารีรายา
Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ Selamat jalan ขอให้เดินทางด้วยสวัสดิภาพ Selamat tinggal ลาก่อน Selamat datang ยินดีต้อนรับ Selamat tidur ขอให้นอนหลับฝันดี ขอให้ประสบความสำเร็จ Selamat Hari Raya สุขสันต์วันรายา
Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ Selamat jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Selamat tinggal ลาก่อน Selamat datang ยินดีต้อนรับ Selamat tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Selamat berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Selamat Hari Raya สุขสันต์วันฮารีรายา
หนูชื่อเด็กหญิงฮัสวานี ปานดี อยู่ ป.4/2 ค่ะ หนูจะมาท่องวิชาภาษามาลายู Pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ Selamat jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Selamat tinggal ลาก่อน Selamat datang ยินดีต้อนรับ Selamat tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Selamat Selamat Beraya ขอให้ประสบความสำเร็จ Selamat Hari Raya สุขสันต์วันฮารีรายา
Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ Selamat jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
หนูชื่อเด็กหญิงทัศวานี ใบเต้ ป.4/2 วันนี้จะมาท่องวิชามาลายู Pagi สวัสดีตอนเช้า Tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Petang สวัสดีตอนบ่าย Malam ราตรีสวัสดิ์ Jalan jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Tinggal ลาก่อน Datang ยินดีต้อนรับ Tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Berjalan ขอให้ประสบความสำเร็จ Hari Raya สุขสันต์วันฮารีรายา
หนูชื่อเด็กหญิงอักลีมา ศรีอาหมัด ป.4/2 วันนี้หนูจะมาท่องวิชาภาษามลายูในการทักทาย Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ Selamat jalan เดินทางโดยสวัสดิภาพ Selamat tinggal ลาก่อน Selamat datang ยินดีต้อนรับ Selamat tidur นอนหลับฝันดี Selamat berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Selamat Hari Raya สุขสันต์วันฮารีรายอ
ชื่อเด็กหญิงนุ่น มีติงกวา อยู่ชั้น ป.4/1 วันนี้หนูจะมาอ่านวิชามลายู Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ Selamat jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Selamat tinggal ลาก่อน Selamat datang ยินดีต้อนรับ Selamat tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Selamat berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Selamat Hari Raya สุขสันต์วันฮารีรายอ
ชื่อเด็กหญิงนอรุณ ยันนะหวัดดาละ อยู่ชั้น ป.4/2 วันนี้จะมาอ่านวิชาภาษามลายูในการทักทาย Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ Selamat jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Selamat tinggal ลาก่อน Selamat datang ยินดีต้อนรับ Selamat tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Selamat berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Selamat Hari Raya สุขสันต์วันรายา
ผมเด็กชายณเดช โต๊ะเตป ป.4/1 Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ Selamat jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ผมชื่อเด็กชายณัฐวี สุขสุวรรณ มาจากชั้น 4/1 วันนี้ผมจะมาท่องวิชามลายูครับ Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ Selamat jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Selamat tinggal ลาก่อน Selamat datang ยินดีต้อนรับ Selamat tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Selamat berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Selamat Hari Raya ขอให้สุขสันต์วันฮารีรายา
Pagi สวัสดีตอนเช้า Tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Petang สวัสดีตอนบ่าย Malam ราตรีสวัสดิ์ Jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Tinggal ลาก่อน Datang ยินดีต้อนรับ Tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Hari Raya สุขสันต์วันรายา Sejahtera มีความสันติ
ผมชื่อเด็กชายธนกิจ หมานอี อยู่ชั้น ป.4/1 จะมาอ่านเรื่องการทักทาย Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ Selamat jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Selamat tinggal ลาก่อน Selamat datang ยินดีต้อนรับ Selamat tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Selamat berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Selamat Hari Raya สุขสันต์วันฮารีรายา
Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ Selamat jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Selamat Selamat tinggal ลาก่อน Selamat datang ยินดีต้อนรับ Selamat tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Selamat berjaya Selamat berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Selamat Hari Raya สุขสันต์วันฮารีรายา
ผมชื่อเด็กชายมอมหธนิต ทรงเลิศอยู่ชั้นป.4/1 วันนี้ผมจะมาท่องภาษามาลายู Pagi สวัสดีตอนเช้า Tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Petang สวัสดีตอนบ่าย Malam ราตรีสวัสดิ์ Jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Tinggal ลาก่อน Datang ยินดีต้อนรับ Tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Hari Raya สุขสันต์วันรายา
Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Selamat tinggal ลาก่อน Selamat datang ยินดีต้อนรับ Selamat tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Selamat berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Selamat Hari Raya สุขสันต์วันรายา
วันนี้หนูจะมาท่อง Selamat Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Selamat tinggal ลาก่อน Selamat
Datang.
Selamat datang ยินดีต้อนรับ Selamat tidur mimpi indah ขอให้นอนหลับฝันดี Selamat berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Selamat Hari Raya สุขสันต์วันรายอ
ผมชื่อเด็กชายยูนุส สุขซึม Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ Selamat jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Selamat tinggal ลาก่อน Selamat tidur mimpi indah ขอให้นอน
ขอให้นอนหลับฝันดี Selamat berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Selamat Hari Raya สุขสันต์วันรายา
Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam ราตรีสวัสดิ์ Selamat jalan ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ Selamat tinggal ลาก่อน Selamat datang ยินดีต้อนรับ Selamat tidur ขอให้นอนหลับฝันดี Selamat berjaya ขอให้ประสบความสำเร็จ Selamat Hari Raya สุขสันต์วันรายา
ผมชื่อเด็กชายอาดิมาดิน อยู่ ป.4/2 วันนี้ผมจะมาอ่านภาษามลายู Bismillahirrahmanirrahim. 1. Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า 2. Selamat tengah hari สวัสดีตอนเที่ยง Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam สวัสดีตอนกลางคืน 5. Selamat datang ยินดีต้อนรับ 6. Selamat Tahun Baru สวัสดีปีใหม่
หนูชื่อเด็กหญิงอัศวินา สาและ หนูจะมาท่องภาษามลายูค่ะ Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat tengah hari สวัสดีตอนกลางวัน Selamat petang สวัสดีตอนบ่าย Selamat malam ราตรีสวัสดิ์